สวัสดีครับเพื่อนๆผม DJSEVEN Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูน้ำคลองกัน เป็นน้ำคลองในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับของอำเภอเบตงนะครับ เป็นน้ำคลองที่ไม่ใหญ่นะครับเล็กๆ แต่ที่ผ่านมาก่อนที่จะมีโรคระบาดเกิดขึ้นมานะครับ ก็มีผู้คนในอำเภอเบตงเนี่ย มักจะพาบุตรหลานไป เล่นน้ำที่นี่กันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า น้ำคลองที่นี่เป็นยังไง คลองคลอง สะพานกุนงจนอง ไปครับเดี๋ยวพาไปชม คลอง ชมทิวทัศน์กัน มีคนขายอยู่
น่าซื้อ
ไม่จะซื้ออะไรจะซื้อเหรอ นะ
ลูกชิ้นเหรอ ลูกชิ้นเหรอ
อ่ะลงอย่า โอเคคุณลง ไปครับ มาล้างหน้าไหม โอ้น้ำขุ่นมัน ไป วันนี้พามาเดิน ริมคลองนะ น้ำคลอง นี่ครับ ปกติน้ำคลองสายนี้นะครับ ตอนช่วง ไม่มี โรคระบาด โรคโควิดเข้ามานะครับ ก็ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยมีคนมาเล่นน้ำเยอะมากเลยนะครับมีคน ชาวบ้านหรือว่าบางทีก็นักท่องเที่ยวนะฮะ ก็ <coughs> มาเล่น มาเที่ยว เล่นน้ำกันแถวๆลำธารเนี้ยคลองพวกนี้ครับ ดูครับมันจะมีเมื่อก่อนมันจะเป็นมันจะมีซุ้มแบบนี้นะฮะ ไว้ให้นักท่องเที่ยวเขามานั่งกิน พาของอะไรมากินกันมาเล่นกันพักพิงกันข้าง ข้างคลองนะนี่ แต่ดูตอนนี้นะครับ เป็นช่วงของโควิดก็ไม่ค่อยมีใครออกมานะครับส่วนมากก็จะอยู่บ้านกัน ก็เลยจะเงียบเลยครับ ดูความเงียบของ แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง แห่งธรรมชาติในอำเภอเบตงนะครับ เงียบเลยครับนี่ไม่มี ไม่มีผู้คนมา เล่นน้ำกันเลยมาพักผ่อนกันเลยนะครับวันนี้ จากปกติเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะกลายเป็นไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้น้ำ น้ำคลองเชี่ยวนะครับช่วงนี้ฝนตก ช่วงนี้เบตงฝนตกนะครับ น้ำก็เลยเชี่ยว วันนี้คลองอะไรตรงนี้คลอง อะไรเนี่ย สะพานทานคีรีหนึ่ง ถูกสร้างตั้งแต่พศสองห้าสองห้าสองห้าสามห้านะครับ ของคลอง